เอาจริงนะ ไม่รู้สึกหนักเลยหนังสือเล่มนี้ถือเรารู้สึกว่ามันเบาๆด้วยซ้ำนะครับ ตอนแรกว่าให้ดูหน่อยสิวาดมาโอ้อันนี้ก็สมแบบเป็นเด็กมหนึ่งนะที่ไม่ได้ฝึกวาดนะครับอ่ะเขาก็สอนนะ
ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ครูออมด้วยนะครับ ตอนนี้ครูออมมีปุ่ม Super Thanks ด้วยนะครับ สามารถใช้ Super Thanks เนี่ยคนละนิดคนละหน่อยก็ได้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูออมนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอให้ชมคลิปอย่างสนุกสนานนะครับ เราได้สาระนะครับผม
ตอนนี้หนังสือชื่อว่าเรียนวาดรูปกับเลมอนจังนะครับเริ่มจากศูนย์ก็วาดรูปได้นะครับ ราคาลดราคามานะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองหกหก นะครับรายละเอียดของมันนะครับก็คือเป็นหนังสือวาดการ์ตูนมาพร้อมกับเลมอนจังนะผู้ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักวาดการ์ตูนนะครับเริ่มตั้งแต่พื้นฐานนะครับการวาดตัวละครการวาดเสื้อผ้าโพสท่าแสดงอารมณ์และวิธีการเลเวลอัพฝีมือตัวเองนะครับมาฝึกและเติบโตไปด้วยกันเถอะชอบตรงชื่อเลมอนจังนะชื่อเหมือนฟอกกี้เลมอนของครูออมเลยนะจุดเด่นหนังสือเล่มนี้นะครับก็คือหนังสือวาดการ์ตูนที่สอนด้วยกันทำเด็กทำตามได้นะครับเข้าใจง่ายเนื้อหาไม่หนักแน่นเกินไปเหมาะสำหรับเด็กผู้เริ่มต้นนะครับขายดีอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นนะโอ้หนังสืออันดับหนึ่งของญี่ปุ่นเลยนะจุดเด่นอีกข้อหนึ่งนะที่ผมแอบแอบดูแง้มๆแป๊บๆนะก็คือมันเป็นการ์ตูนเลยครับคือหนังสือเล่มนี้มันเป็นมันเป็นมังงะทั้งเล่มเลยครับคือมันเหมือนมันเหมือนกับเราอ่านอ่านมังงะครับมันทำให้ย่อยง่ายมากๆในการที่จะเอามาเรียนรู้นะครับความหนาหนึ่งเซนนะครับน้ำหนักห้าร้อยกรัมครึ่งโลนะจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบแปดหน้าโอ้เยอะอยู่นะบทแนะนำนะบทแต่ละบทจะมีห้าบทจะมีขั้นแรกการลองวาดดูก่อนนะทำอย่างไรเพื่อเลเวลอัพลองหาแบบภาพดิจิตอลนะข้อสี่จะเป็นแบบวิธีการใช้งานเครื่องมือแบบดิจิตอลหนังสือเล่มนี้ต้องบอกได้อย่างหนึ่งก็คือจะแตกต่างหนังสือก่อนๆนะที่เคยรีวิวนะอันนี้จะเข้าหนังสือค่อนข้างใหม่แสดงว่าเครื่องมือดิจิตอลที่สอนในหนังสือเนี่ยน่าจะเป็นเครื่องมือใหม่ๆเลยแหละลองโชว์งานให้คนอื่นดูวาดภาพต่อไปโอ้ก็ถือว่าในห้าบทนี้รู้สึกแบบเป็นยุคใหม่โอเคมาดูเนื้อหาหนังสือดีกว่าว่าแท้จริงแล้วข้างในมันอย่างเป็นอย่างที่เขาต้องวาดจริงๆหรือเปล่านะมันจะเป็นอย่างที่โมไหมเรมอนจังนะครับชอบสีจังเลยเอาจริงนะไม่รู้สึกหนักเลยหนังสือเล่มนี้ถือเรารู้สึกว่ามันเบาๆด้วยซ้ำนะครับเข้ามาก็เป็นการ์ตูนเลยครับอันนี้ก็น่าจะเป็นงานการ์ตูนนะเทศกาลศิลปะนะ Live Drawing โอ้มีชื่อ Live Drawing เนี่ยใหม่ชัวร์เลย Live Drawing เนี่ยหมายถึงการวาดภาพโชว์แบบสดๆนี่ก็จะมีแบบผู้หญิงสวยอย่างสวยเลย วาดปั๊บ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 นะตั้งแต่ล่างจนตัดเส้นนะโอ้สุดยอดว่าน่ารักสุดๆนะโทนสีใช้ก็โดนใจนะครับนานๆนานๆทีเราก็อยากจะวาดภาพอยู่บ้างนะ แต่เราก็ยังวาดร่างกายไม่เก่งเลยนะแล้วลงสีไม่สวยขนาดนั้นนะครับเอาละถ้าอย่างนั้นก็ขอจบการวาดเป็นเป็นเพียงเท่านี้นะน้องเลมอนเจอเจอสาวสวยนะครับวาดรูปนะครับลูกพี่ลูกน้องเราเองก็สรุปว่าเป็นญาติกันโถนะเอาเลมอนเหรอนะเลมอนก็เกิด inspire ชัวร์นะ สอนหนูวาดรูปหน่อยสินะเลมอนช่วยไม่ได้นะถึงจะเป็นญาติกันแต่พี่ไม่ยอมให้ตัวเอง ให้ยอมทำตัวหล่อแหละนี่ คนญี่ปุ่นเวลาเขาแบบเป็นญาติกันเนาะเขาเขาก็จะแบบค่อนข้างจะแบบ จริงๆอ่ะต่อให้ไม่ใช่ญาติอ่ะประมาณว่าเขาจะมีความสุภาพให้กันมากเลยนะบทแรกจะเป็นลองวาดใบหน้าตอนแรกวาดให้ดูหน่อยสิวาดมาโอ้อันนี้ก็สมแบบเป็นเด็กมหนึ่งนะที่ไม่ได้ฝึกวาดนะครับอ่ะเขาก็สอนนะในการเป็นไงวาดวงรีแล้วก็ขีดหน้าอันนี้แหละคนมีความรู้เขาจะเขาจะขีดแบบนี้กันเขาจะแบบการแบ่งหน้านะเขาเรียกว่ามีการ structure อะไรใบหน้านะลองวาดส่วนต่างดูนะอันนี้เขาก็จะประมาณพูดว่าใบหน้ามันมีโครงหน้ามีหลายแบบนะถ้าเกิดเด็กนะครับที่เขามีอย่างเลมอนเนี่ยมหนึ่งเนาะที่พอวาดรูปอยู่แล้วเนี่ยถ้าเขาได้เคล็ดลับบางอย่างนะเนี่ยเขาวาดตามเนี่ยเขาจะวาดได้เลยครับเนี่ยตอนแรกเด็กจะวาดหน้าเบี้ยวเบี้ยวนะเพราะเขาจะวาดตามใจเขาอาจจะแบบอาจจะไปเจอวิธีวาดแบ่งหน้าอย่างเงี้ยแหละในใน Pinterest หรือว่าในใน YouTube ที่เขาตามนี่แหละแต่ถ้าพอมีคนมาแนะนำจริงพอเขาขีดปุ๊บปุ๊บนะถ้าเขาจะทำได้เลยเว้ยเราจะบอกโหนี่ทำได้แล้วนี่ไงว้าว balance ดูเดี๋ยวตอนแรกมากเลยนะอันนี้โอ้วาดต่างๆนี่วาดหางตาแบบตกลงนะวาดโอ้เริ่มสนุกแล้วนะน้องเริ่มสนุกมาวาดเส้นผมกันนี่พริ้วหนูวาดเส้นผมออกมาไม่สวยเลยเข้าใจแนวเส้นผมก็คือจุดกำเนิดเพราะเส้นผมแหละนะครับเนี่ยลองวาดผมโดยให้รู้ว่าผมงอกมาจากจุดไหนนี่ไง เนี่ยพอนักวาดนักวาดที่เขาเนี่ยอย่างยี่สิบเนี่ยผมว่าเขารู้เขาเข้าใจการวาดเส้นผมเป็นอย่างดีนะผมก็บอกว่าเออผมมันมันจะมันจะมีจุดกำเนิดผมใช่ไหมก็งอกมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยมันจะทำให้แบบภาพมันจะดูเป็นไงภาพจะดูแบบสมจริงขึ้นนะครับแล้วก็เข้าใจเข้าใจ balance ผมมากขึ้นเราเข้าใจเข้าใจว่าเส้นผมกำเนิดอยู่ตรงไหนนะเขาบอกว่าลองวาดผมให้คลุมตามแนวกลมความกลมของศีรษะนะครับผมสอนนักเรียนแบบนี้เลยพูดง่ายคือขวัญน่ะภาษาไทยก็คือมีขวัญของการกำเนิดผมนะครับผมคำนึงถึงด้านนอกด้านในเส้นผมด้วยไอการพับผมนะครับ ว่าโดยกำหนดตำแหน่งขวัญนะว่าโดยลดปริมาณเส้นลงก็คือ simplify เส้นลงอันนี้ว่าแบบให้นุ่มฟูนะเพิ่มปริมาณเส้นผมนะครับก็แล้วแล้วแต่จริตของคนชอบนะครับแต่แต่แต่ของของอาจารย์ของเขาเนี่ยที่วาดเนี่ยก็คือเขาจะวาดแบบเนี้ย simplify นะถ้าเกิดเขาวาดเส้นผมเยอะเกินไปเขาจะมันทำให้การ์ตูนของเขามันมันใช้เวลานานก้าวไปอีกขั้นนะครับการวาดเส้นผมให้ดูนุ่มนวล วาดยังไงก็ว่าไม่นุ่มนวลเนาะวิธีลากเส้นและความนูนของพวงเส้นผมทำให้ทำให้ภาพที่ออกมาให้ความรู้สึกแตกต่างกันได้มากเลยนะนี่ก็จะมีเรื่องของการมีพวงเส้นก็คือพุ่มอ่ะเป็นพุ่มของเส้นนะ วาดให้มันมีพุ่มใหญ่พุ่มเล็ก นะอ่าต่อมาจะเป็นเรื่องของวาดร่างกายแล้วอุ้ยแป๊บเดียวมาร่างกายแล้วอ่ะยี่สิบแปดทีนี้เขาก็จะมีเรื่องของการวาดเนี่ยเจ็ดส่วนผู้หญิงนะความกว้างของไหล่ก็เท่ากับครึ่งหนึ่งของใบหน้า อันนี้พวกนี้เทคนิคพวกนี้จะต้องจำไว้นะ เรื่องจริงถ้าเกิดเป็น anatomy จริงอาจจะไม่ได้ใช้วิธีนี้นะ anatomy จริงไหล่ผู้หญิงก็กว้างแหละนะถ้าเกิดเป็นการ์ตูนเนี่ยเขาจะแนะนำว่าไหล่ผู้หญิงควรจะแคบ เพื่อให้มันดูน่ารักนะครับ ลองวาดชุดไปเวทกันทำไมเอาไปถึงวาดออกมาดูให้สวยเพราะเขาไม่ได้วาดโครงสร้างข้างในอ่าเขาบอกว่าเวลาเวลาวาดก็วาดให้มันเป็นร่างเปลือยก่อนแล้วค่อยใส่เสื้อผ้าลงไปนะไม่งั้นจะเป็นอย่างนี้ครับเฮ้ยอยากวาดเสื้อผ้าแต่นึกดีไซน์ไม่ออกนี่อุ้ย แต่เวลาผมสอนผมจะบอกว่าไปเปิดไปเปิด Pinterest ก่อน แล้วก็ไปหาแบบแบบที่อยากวาดก่อนนะครับทำยังไงให้เลเวลอัพไม่ไหวอะวาดออกมาไม่สวยสวยไม่ได้นะนี่นี่นี่คือปัญหานักวาดจริงครับ art block นะมีความรู้สึกว่า fail นะวาดวาดเยอะแล้ว fail แรกๆวาดได้ดีวาดไปวาดมาเริ่ม fail อันนี้เขาจะบอกว่ามืออาชีพเนี่ยเขาจะไม่ใช้อารมณ์ครับก็คือพูดง่ายคือการ level up นะก็จะเป็นเรื่องของการหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยจะมีหนังสือเนี่ยหนังสือดีที่สุดเลยนะจริงๆ Pinterest ก็ใช้ได้แต่หนังสือซื้อหนังสืออย่างเงี้ยมาดีเพราะว่าหนังสือเนี่ยมันเอามามันเอามาเปิดได้เรื่อยๆนะ Pinterest บางทีเปิดมามันต้องมานั่งต้องนั่งทำ mood board นะ หรือบางทีมันมันมันก็ดึงมาจากหนังสือแหละแต่ว่าบางทีเราอยากซื้อหนังสือทั้งเล่มมาดูผมว่าเขาน่าจะบอกว่าให้ให้เราไปเสพงานที่หลากหลายเขาบอกว่านานๆทีเราไปดูอะไรที่แตกต่างจากสิ่งที่เราชอบนะจะช่วยสร้างแรงกระตุ้นที่ดีได้เฮ้ยอันนี้ผมผมชอบแนวคิดนี้มีการใช้เครื่องมือแบบดิจิตอลนะนี่ได้แท็บเล็ตแล้วเย่ซื้อเมาส์ปากกาแบบไม่มีหน้าจอเลยเหรออันนี้คือโหดที่สุดในบรรดาณยุคนี้นะอันนี้โหดสุดแล้วก็คือแท็บเล็ตที่ไม่มีจอนะครับใครซื้อมานะถ้าคุณไม่ไม่แบบไม่ไม่ไม่มีพรสวรรค์จริงๆนะแบบจับจุดได้จริงนะคุณต้องหาคนสอนเว้ยผมมาสอนคนใช้เนี่ยมามาเยอะแล้วแล้วผมว่าเชื่อไหมไอ้นี่ผมก็ฝึกเองฝึกใช้เองอะผมใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะพอผมจะใช้เป็นอะแต่พอผมสอนนักเรียนแล้วผมบอกวันเดียววันเดียวคุณมาเลยวันเดียวผมจะทำให้คุณใช้อันนี้เป็นเลยอันนี้สอน Clipstudio สอนอะไรเงี้ยนะ layer เก้าไปขั้นอ่ะโชว์ให้คนอื่นอ่ะสุดท้ายนี่จบแล้วบทสุดท้ายแล้วนะครับก็พูดถึงโซเชียลมีเดียนะมีอะไรบ้างนะถ้าของไทยนะผมก็แนะนำนะถ้าของไทยแนะนำหนึ่งก็คือ Facebook นะแปะ Facebook ไปเลยแปะ ไอ จี แปะ Facebook แล้วก็อะไรอีกดีอ่ะ Pixiv Pixiv มันของหื่นแอบเยอะนะ Pixiv ไปเจอพวกญี่ปุ่นเยอะ DeviantArt มีมีอีกเยอะนะมีอีกหลายตัวเลยนะคืองานของเราถ้าเกิดเอามาอวดบ่อยๆก็ดีนะทำให้เราเกิดชื่อเสียงด้วยนะครับวาดสวยๆนะครับ นี่เนี่ยนี่ปัญหาซึมเศร้าเด็กของเด็กสมัยนี้นะเข้าโซเชียลเร็วเกินไปครับเปิดหูเปิดตาเร็วเกินไปจะรู้สึกตัวเองด้อยครับเหมือนเราเพิ่งเมื่อหัดเลเวลหนึ่งอะเราไปเจอเลเวลร้อยเลเวลพันเนี้ยนะเราจะรู้สึกว่าโอ้ดูทว่าทำไมรู้สึกท้อแท้เพราะว่าเพดานมันสูงเกินไปครับต้องระวังหน่อยนะดังนั้นการเข้าโซเชียลเร็วเกินไปก็ระวังนิดนึงอ่ะจบแล้วนะครับบางหลายๆหลายๆอันผมข้ามไปนะข้ามข้ามพูดข้ามนะผมว่าหนังสือเล่มนี้นะผมสรุปอย่างนี้แล้วกันนะน้องเลมอนจังนะครับ เป็นหนังสือที่ไม่ถึงกับไม่ไม่เป็นไบเบิลแต่เป็นหนังสือที่อ่านย่อยง่ายผมจะบอกว่าหนังสือเล่มนี้ย่อยง่ายมากแล้วก็เสพเส้นได้เสพเส้นน่ารักเรื่องของการวาดอ่ะผมให้ถ้าเกิดเต็มสิบผมให้ประมาณเจ็ดนะเพราะว่าไม่ได้หนักมากนะไม่ได้เราไม่ได้ตึงมากประมาณ เจ็ดจุดห้า ก็ได้อะแต่เรื่องของความย่อยง่ายผมให้เก้าเลยนะให้เก้านะครับตัวละครผมผมก็ให้เก้าน่ารักนะซื้อมาประดับไว้ราคาไม่แพงนะครับเป็นความรู้นะครับโอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับใครที่อยากจะได้หนังสือเล่มนี้นะครับก็ใต้ลิงก์มีนะครับของ InfoPress เลยนะครับสวัสดีครับผม